เจ้าหน้าที่ระดับสูงปาเลสไตน์เปิดเผยบอกว่าการเจรจาเพื่อบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในกาซาและปลดปล่อยตัวประกันดำเนินเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับร้อยละเก้าสิบแต่ก็ยังคงมีประเด็นสำคัญที่ยังคงต้องพูดคุยกันต่อเนื่องท่ามกลางการเดินหน้าประท้วงของชาวอิสราเอลครับ ชาวอิสราเอลหลายร้อยคนรวมตัวประท้วงในกรุงเทลอาวีฟพร้อมกับตะโกนและก็ถือป้ายข้อความเพื่อเป็นการเรียกร้องให้มีการช่วยเหลือตัวประกันอีกกว่าร้อยคนที่ยังคงถูกจับอยู่ในกาซาโดยเร็วนะครับ นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลก้าวลงจากตำแหน่ง และต้องการให้มีการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ ขณะที่กองทัพอิสราเอลเปิดเผยบอกว่าได้มีการโจมตีทางอากาศอย่างแม่นยำซึ่งมีเป้าหมายที่คลังเก็บขีปนาวุธและก็ศูนย์ควบคุมและสั่งการของกลุ่มฮูตีในกรุงซาน่าของเยเมนเพื่อเป็นการขัดขวางและก็ทำลายปฏิบัติการของกลุ่มฮูตีเช่นเรื่องของการโจมตีเรือรบของกองทัพสหรัฐและสินค้าในอ่าวเอเดนและก็พื้นที่อื่นๆด้วยครับ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยมีขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่กลุ่มฮูตียิงขีปนาวุธโจมตีไปยังสวนสาธารณะแห่งหนึ่งในกรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลซึ่งก็ส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่าสิบคน ขณะที่สำนักข่าว บี บี ซี รายงานอ้างบอกว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงปาเลสไตน์มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจรจาระบุบอกว่าการเจรจาเพื่อบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในกาซาและก็ปลดปล่อยตัวประกันดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วร้อยละเก้าสิบแต่ก็ยังคงมีประเด็นสำคัญที่ยังคงต้องพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในประเด็นหลักที่ยังคงติดขัดกันอยู่ก็คือการที่กองทัพอิสราเอลเนี่ยยังคงอยู่ในบริเวณระเบียงฟิลาเดลฟีอย่างต่อเนื่องซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ในกาซา โดยพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอยู่ทางตอนใต้ของกาซาตามแนวชายแดนที่ติดกับอียิปต์ด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดเผยรายละเอียดของการหารือที่จัดขึ้นที่กรุงโดฮาของกาตาร์ซึ่งรวมถึงความเป็นไปได้ของการก่อตั้งแนวกันชนระยะทางหลายกิโลเมตรตามแนวชายแดนอิสราเอลกับกาซา ซึ่งอิสราเอลเนี่ยจะยังคงทำประจำการทหารเอาไว้ภายในพื้นที่นี้รวมทั้งยังเปิดเผยอีกว่าจะมีการตกลงเรื่องการหยุดยิงสามระยะภายในไม่กี่วันข้างหน้าโดยข้อตกลงดังกล่าวจะรวมถึงการแลกเปลี่ยนตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ ยี่สิบ คนต่อทหารหญิงของอิสราเอลที่ถูกจับเอาไว้หนึ่งคนในระยะที่หนึ่งของการหยุดยิงด้วยครับ